สวัสดีค่ะ ในยุคที่การแข่งขันทางธุรกิจสูงขึ้น และองค์กรต้องการการเติบโตอย่างต่อเนื่อง การทำงานที่มีประสิทธิภาพในทุกขั้นตอนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกระบวนการ P2P หรือ Procure to Pay ค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการนะคะที่ช่วยให้องค์กรค่ะ สามารถจัดซื้อสินค้าและบริการได้อย่างมีระเบียบและแม่นยำค่ะ ตั้งแต่การระบุความต้องการสินค้าไปจนถึงการชำระเงินให้กับผู้ขายค่ะ กระบวนการ P2P นะคะ ประกอบด้วยหลายขั้นตอนที่เชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละขั้นตอนนะคะ ว่าแต่ละขั้นตอนมีหน้าที่อย่างไรและมีความสำคัญอย่างไรต่อการดำเนินธุรกิจค่ะ เริ่มจากขั้นตอนแรกนะคะ คือการระบุความต้องการสินค้าและบริการ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อมีความต้องการหรือปัญหาจากฝ่ายต่างๆ ภายในองค์กร ที่ต้องการสินค้าหรือบริการใหม่ๆ เช่น อาจจะเป็นความต้องการในการซื้อวัสดุใหม่ หรือการจ้างบริการจากภายนอก เมื่อความต้องการเหล่านี้ได้รับการตรวจสอบแล้ว ฝ่ายที่ต้องการซื้อสินค้าจะทำการสร้าง PR หรือ Purchase Requisition เพื่อขออนุมัติสำหรับการสั่งซื้อหรือบริการที่ต้องการ เมื่อ PR ได้รับการอนุมัติแล้ว ขั้นตอนถัดไปคือการหาผู้ขายหรือซัพพลายเออร์ที่เหมาะสม เพื่อจัดหาสินค้าหรือบริการที่ต้องการ นั่นคือขั้นตอนที่ 2 ที่เราจะพูดถึงกันค่ะ ต่อมานะคะคือขั้นตอนการจัดซื้อจัดหา ฝ่ายจัดซื้อจะสร้าง RFQ หรือ Request for Quotation ส่งให้กับซัพพลายเออร์เพื่อขอใบเสนอราคา และประเมินข้อเสนอเพื่อเลือกซัพพลายเออร์ที่ดีที่สุด ในบางกรณีนะคะ หากมีข้อตกลงระยะยาวกับผู้ขาย ในส่วนของราคาที่ตกลงกันไว้แล้ว หรือมีผู้ขายเพียงรายเดียวที่สามารถจัดหาสินค้าได้ ฝ่ายจัดซื้อนะคะก็จะข้ามขั้นตอนการสร้าง RFQ และไปสร้าง PO หรือใบ Purchase Order ได้เลยค่ะ ซึ่งจะเป็นการเริ่มต้นของขั้นตอนที่ 3 ในกระบวนการ P2P นั่นเองค่ะ ในขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ฝ่ายจัดซื้อนะคะจะทำการสร้าง Purchase Order หรือใบ PO นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเอกสารที่ระบุถึงรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้า หรือบริการที่ต้องการสั่งซื้อ เช่น ปริมาณ ราคา เงื่อนไขการชำระเงิน และวันที่ส่งมอบค่ะ โดย PO นี้จะทำหน้าที่ยืนยันคำสั่งซื้อจากผู้ซื้อไปยังผู้ขาย หลังจากที่สร้าง PO เสร็จแล้ว จะต้องมีการขออนุมัติจากฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เช่นฝ่ายการเงิน หรือผู้บริหาร เพื่อให้แน่ใจว่าคำสั่งซื้อนั้นตรงตามนโยบาย และงบประมาณที่กำหนดไว้ เมื่อได้รับการอนุมัติแล้ว PO จะถูกส่งไปยังผู้ขาย เพื่อเริ่มกระบวนการจัดหาและจัดส่งสินค้าต่อไปค่ะ เมื่อผู้ขายได้ทำการจัดส่งสินค้าแล้ว ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของขั้นตอนที่ 4 ค่ะ นั่นคือการตรวจรับสินค้า หรือการทำ Good Receipt หรือเรียกสั้นๆว่าการทำ GR ค่ะ ในขั้นตอนนี้ฝ่ายจัดซื้อจะทำการตรวจสอบสินค้าที่ได้รับจากผู้ขาย ว่ามีปริมาณและคุณภาพตรงตามที่ระบุไว้ใน PO หรือไม่ การตรวจรับสินค้าจะช่วยให้มั่นใจว่าผู้ซื้อได้รับสินค้าหรือบริการที่ถูกต้อง และเป็นไปตามที่ตกลงไว้ก่อนหน้านี้ หากสินค้ามีข้อผิดพลาด เช่นจำนวนไม่ตรง หรือคุณภาพสินค้าไม่เป็นไปตามข้อตกลง ฝ่ายจัดซื้อค่ะ จะต้องประสานงานกับทางผู้ขาย เพื่อแก้ไขปัญหานี้ค่ะ แต่ถ้าทุกอย่างตรงตามที่สั่งนะคะ ฝ่ายจัดซื้อจะทำการบันทึกข้อมูลการรับสินค้าในระบบ และดำเนินการไปยังขั้นตอนถัดไป ในการจัดการใบแจ้งหนี้ หรือ Invoice Management ค่ะ ในขั้นตอนที่ 5 นะคะ เมื่อผู้ขายทำการจัดส่งสินค้าและบริการแล้ว ผู้ขายจะทำการจัดส่งใบแจ้งหนี้หรือ Invoice ไปยังผู้ซื้อเพื่อเรียกเก็บเงินค่ะ ทางผู้ซื้อนะคะ ในส่วนของฝ่ายบัญชีเจ้าหนี้จะทำการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลของใบ Invoice ค่ะ โดยเปรียบเทียบกับ Purchase Order หรือ PO และ Goods Receipt หรือ GR เพื่อให้แน่ใจว่า 1. จำนวนสินค้าและบริการที่ระบุในใบแจ้งหนี้ ตรงกับที่ระบุใน PO 2. จำนวนสินค้าที่ได้รับจากการทำ GR ตรงกับที่ระบุในใบแจ้งหนี้ และ 3. เงื่อนไขการชำระเงินตรงกับที่ตกลงไว้ใน PO เมื่อข้อมูลถูกต้องนะคะ ทางฝ่ายบัญชีเจ้าหนี้ค่ะ จะทำการบันทึกข้อมูล และดำเนินการชำระเงินตามเงื่อนไขค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการชำระเงินให้กับผู้ขาย ฝ่ายบัญชีเจ้าหนี้นะคะ จะดำเนินการโอนเงิน หรือชำระเงินตามเงื่อนไขที่กำหนดในใบ PO ค่ะ เช่น ภายใน 30 วัน 60 วัน หรือทันทีตามข้อตกลงค่ะ เมื่อมีการชำระเงินเสร็จสิ้น ผู้ขายจะส่งใบเสร็จรับเงิน หรือเอกสารยืนยันการรับเงินกลับมา เพื่อใช้เป็นหลักฐานสำหรับการตรวจสอบบัญชี และการตรวจสอบภายในในอนาคตอีกด้วยค่ะ และนี่คือภาพรวมของกระบวนการ P2P ค่ะ ที่ไม่เพียงแต่ช่วยทำให้ธุรกิจของคุณดำเนินไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ และยังเพิ่มความโปร่งใส ลดความเสี่ยง และควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดียิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับผู้ขาย ซึ่งสำคัญต่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในตลาดที่แข่งขันสูงค่ะ หากคุณต้องการลดต้นทุนในการทำงานในขั้นตอนต่างๆ Automation และ AI สามารถช่วยคุณได้ค่ะ หากคุณอยากรู้ว่า Automation และ AI สามารถช่วยคุณได้อย่างไร สามารถลงทะเบียนเพื่อนัดหมายทีมที่ปรึกษาของ ZyGen ช่วยให้คำตอบคุณได้ค่ะ และอย่าลืมติดตามช่องทางต่างๆของ ZyGen เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ